สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เล่นสายร็อกเกอร์นะครับ วันนี้นะครับมาแนวแปลกนะ ไม่ได้เล่นตัวของเฮียเบียร์นะเล่นตัวของผมเอง <laughs> อันโรบอทนะครับ โอ้ย เดี๋ยวทำไมวะเนี่ย รู้สึกว่าจะหาย lag แล้วมั้งโอ้ยัง lag ๆอยู่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันช้าไปอ่ะ โอ้โหคมไวเมาส์ พอประมาณแปดสิบแล้ว เออมา ก็ว่าอยู่มันมันเลื่อนช้านะครับ หันมาจะได้เร็วๆนะครับ เฮ้ยแทงต้องเอาหีบเลยวะ <laughs> ลืมไปว่าแทงต้องเอาหีบแล้วเราเล่นแทงเราต้องเอาหีบ อ้าว ไม่ยิงกันให้ไงไอ้พวกนี้ ลืมไปนะว่าแทงต้องเอาหีบนะปรับแม่งร้อยหนึ่งเลย เอ้าไม่เด้งว่ะ โอ้โหร้อยหนึ่งมันก็เกินไปลูกพ่อ พอแปดสิบพอ ยังหันมาอยู่อุ้ยเลยด้วย ลืมไปว่าเล่นแทงต้องเอาหีบนะครับ <laughs> เออ รอมันรีใหม่นะครับเราค่อยไปเอา เปิดโล่ ช่วยยิงกันหน่อย อืม ไม่ขึ้น น่าจะทางปลอดภัยแล้วสะดวกสบาย ไม่มีพวกมันมาก่อกวน ดีนะเจอเจอแบบประมาณแบบนี้กลางๆเนี่ยดีไปเจอทีมยงทีมใหญ่ไม่ไหวนะครับ โอเคได้แล้วนะครับอ้ายเออลื่นไปทีหนึ่งแม่ง ผมยังไม่คิดเลยนะว่าถ้าเกิดไปเล่นตัวเฮียจะไปเจอทีมใหญ่ไหมนะ โล่มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะได้ไหมไม่ได้ แต่คิดว่าเราไม่ต้องไปฆ่าเราก็ชนะได้นะครับและอย่างหนึ่งไม่ติดบอทด้วย เพราะว่าเราหีบไงช่วยเหลือทีม ใครเข้ามาตอนนี้เรามึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแน่นอน skill มันยังอยู่นะครับ ดูมันยิงดูมันยิง ยิงไม่เกรงใจโลกกูเลย ถือแบบว่าเฉียดๆนะครับเฉียดๆไป เฉียดไปเฉียดไป เฉียดไปนั่นแหละดีมาก โอ้เกมนี้จบง่ายเนาะ มีผมอยู่นะ ถ้าไม่มีผมนี่นะป่านนี้มันคงไม่เอาหีบหรอกดูเดี๋ยวมันไล่ยิงกันนะแทง โอ้แทงกูมีตั้งเยอะไอสัตว์ให้กูแบกคนเดียวไอเย็ดเท่ แม่ ไอสัตว์ ไม่เห็นใจกูเลยให้เจ็บโลกกูมั่งอ้าวล่วงเลยไม่น่าเปิดโล่เลย มันจะมีใครแบบว่ามีจิตอาสาไปเอาไหมไม่มีนะครับไอ้เหี้ย ดูนะครับคนเรานะครับคนไทยนะครับ ไม่มีใครช่วยไปเอาเลย มีเห็นแก่ตัวนะครับเอายิงเอายิงเอา เอ้าตาย นี่ครับเห็นแก่ตัวนะครับไอ้ฝั่งผมนะครับจำชื่อมันไว้ให้ดีนะครับไอ้พวกนี้นะครับ <laughs> โอ้โหผมตายนี่ไม่มีใครคิดจะที่จะมาเอาหีบเลยนะ ยิงกันให้ดี ผมก็ผิดเองแหละซ่านะครับเปิดโล่นะครับ โดนแอดยิงไปหลับเลย มาเอาหน่อยเฮ้ยยิงกันหน่อยกันหน่อย จะโดนสอยไหมเนี่ย เนี่ยตรงนี้ที่เราตายปะ <laughs> อืม อืม วีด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 เอาเว้ย เออ ปัดล้อปัดล้อปัดล้อ นี่นี่อ๋อ วิธีการแบบไม่ให้มันยิงโดนนะครับ ถือเฉียงเฉียงไว้ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนี้ตรงๆนะเว้ยมีเฉียงอย่างนี้นะครับเอาเมาส์แบบไปทางซ้ายทางขวาก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าทางนี้ก็ตายเดี๋ยววะต้องทางขวาเดี๋ยวเออ ทางขวานะครับอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้แหละ ไป ช่วยยกกล่องสมบัติหน่อยดีครับ โอ วี แทง <laughs> แทงต่อสิบสองตัว <laughs> แทงวันนั้นน่าจะเป็นงานนะเพราะดูๆแล้วมันมาเอาแต่กล่องอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ทางเรามันเข้มกว่าไง เห็นไหมมันยิงมามันก็โดนโล่อ้ายวะอ้ายสัตว์เล่นเล่นเล่นไอสัตว์เล่นถอยถอยเริ่มไม่แน่ใจละกับโล่กูเนี่ย ถ้างั้นเราก็แพ้เอาก็แพ้ไปเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ทีมกูสัตว์กูไม่แคร์ ขึ้นมาทางนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ครับมันได้หลายทางนะครับ แพ้แล้วไม่ต้องห่วงไอ้หนู เฮ้ยโหลด เอ็กซ์ ดี มาว่ะ น่าจะแม่นอยู่ละคนนี้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับอ้อมมาทางนี้ด้วยเพราะว่าไปเดี๋ยวอาจจะตายก็เป็นได้นะครับหลับไหลอะไรประมาณนี้เป็นต้น ชนะงอ เสียฟ้ามะพร้าวแก้ว โอ้โหออกห้องเลยว่ะ แทงออกห้องเลย เป็นผมผมไม่ออกนะเนี่ยจริงๆแพ้ก็แพ้ไปเถอะไม่เป็นไรหรอก อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค้างนะค้าง <laughs> โอ้โหเปิดได้กล่องไม้อีกเหรอ โอเคครับคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพบรรณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ